เลยเลยค่ะ คนไหนคะไอซ์หรือว่าแอลลี่คะ
มา
เอาพี่ไอ
กระเทยถามเลย
ช่วง
เอ
ไม่เจอ
นี้สดใสขึ้นเนาะสดใสขึ้นแล้วใช่ไหมครับพี่ไอซ์ครับตอน
อค่ะ ใช่ใช่ใช่สดใสขึ้นดีขึ้นค่ะดีขึ้น
อืม อืม
สบายใจ
ก็สบายใจค่ะสบายใจ
เออเรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงหนักๆเหมือนกันพี่ไอ
อุ้ยหนักที่สุดแล้วใน
เออ
อืม
ชีวิตน่าจะเป็นแบบช่วงมฤตยูโหมกระหน่ำขาลงจังหวะ
เออ
เออ
นรกทุกสิ่งอย่างค่ะ
อืมก็ต้องเดินสายทำบุญ
เออ
ยังไม่ได้เดินสายเลยก็มีแต่พี่ๆชวนไปบอกว่าไอ้แก
อืม
ลองไปไหว้ราหูดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อดวงจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ตอนนี้ก็ดีแล้วนะดีแล้วเริ่มดีแล้วค่ะ
อืม อืม
กลับมารับงานอะไรเหมือนเดิม
ให้นิยามตัวเองว่าช่วงขาลงเลยเหรอคะไอซ์
ขาลงไหมแบบมันไม่เชิงกับขาลงแต่มันเป็นช่วงมรสุมชีวิตไอ้มากกว่ามันเหมือนแบบรถไฟเหาะแล้วมันแบบ
อืม อืม
ดิ่งพอดีแต่ตอนนี้มันกำลังเริ่มที่จะขึ้นมาค่ะ
อืม
เออ
เริ่มขึ้นมาปกติแล้ว
แสดงว่าตอนที่เราอยู่วงการเราก็ไม่เคยคิดว่าจะเจอเวอร์ชันนี้เหมือนกันเนาะ
ไม่
เออ
ไม่เลยจะแบบเจอแบบงงๆแล้วเราก็รับมือแบบ
เออ
เท่าที่เราจะทำได้
อืม
ใช่ในตอนนั้นนะคะ
ค่ะส่วนตอนนี้อยากไม่ได้เจอพี่ไอนานแบบ
อืม
ค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมเลยแข็งแรง happy
เออ เออ เออ
อืม <laughs> ยังอันนี้อยู่ไหมคะยัง
ค่ะ
happy ยัง
กระชุ่มกระชวยอยู่ไหมคะหรือยังไงคะ
ก็กระชุ่มกระชวยนะคะช่วงนี้เราก็กลับมาทำงานด้วย
อืม อืม
เราก็เริ่มรู้สึกว่าพอเรากลับมาทำงานแล้วเรามีจุดโฟกัสใหม่แล้วเราเริ่มแบบ สภาวะจิตใจเราดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
ส่วนหัวใจก็ดีเหมือนกัน
อย่างตอนนี้สถานะที่ชัดเจนของคุณไอซ์คือโสดหรือไม่โสดคะ อุ้ย
<laughs> แม่
บอกโสดก็ว่าบอกไม่โสดก็ว่า
อืม
เออเอายังไงดี
ยังไงดีคะ
เอายังไงดีอ่ะ
ยังไงดีคะ
เอาอย่างนี้ขอถามกลับสมมติวันนี้ดีกันพรุ่งนี้เลิกกันแล้วมาถามแล้วบอกว่าโกหกอีกอ่ะเข้าใจปะก็เลยยังไม่ได้บอกว่าโสดหรือไม่โสด
อ๋อ มันสามวันดีเหรอคะแม่
อืม
3วันดี4วันไข้อ่ะแล้ว
สวัสดีเหรอแม่
อ๋อ
แต่ feel
อ่าแต่ก็ยังอยู่ในชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่บางวันไอ้ก็โสดเพราะว่าทะเลาะกันไง
อ๋อ
ใช่ วันนั้นโสดเลยไปเที่ยวคือโสดค่ะ
เออ
เออ
แต่ว่าวันไหนแบบไม่ได้ทะเลาะกันดีกันก็มีแฟนอยู่อย่างเงี้ยได้แล้วแต่ feel
แล้วมันโอเคไหมความสัมพันธ์ประมาณนี้
โอเคนะ
มันตื่นเต้นเหรอมันยังไง
อืม
มันก็ดีค่ะมันก็ดีแก่แล้วอ่ะมันเริ่มอายุเยอะแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า
เออ
Gen Z ไปแล้วเนาะนี่ Gen Y แล้วคือมันต้องทำอะไรให้ตัวเองแบบ
เออ
happy ที่สุดแล้วเพราะว่าชีวิตเราคนเรามันสั้นอ่ะ
อืม
มันไม่ได้อยู่ไปตลอดหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเราอย่าทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเราเสียดายทีหลังหรือเสียใจทีหลังอันนี้มันสำคัญมาก
ค่ะ เออ
ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปในตัวนะพี่ไอ
ใช่ใช่ค่ะประสบการณ์หนึ่งเลยล่ะ
แสดงว่าไม่ได้คาดหวังกับความรักครั้งนี้เลยใช่ไหมคะดูชิลดูแบบว่าปล่อยเรื่อยๆได้
ไม่ได้คาดหวังเลยเหรอไอ้ก็คาดหวังกับความรักทุกครั้งแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอมันมีปัญหาตอนนี้เข้ามาปุ๊บเราเลยเหมือนแบบว่าเบนความสนใจแล้วความคาดหวังในเรื่องนั้นน่ะมันเลยน้อยลงค่ะ ใช่คือตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าเราจะมีความรักเนี่ยเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปในทางที่ดีขึ้นเนาะกราฟมันต้องดีขึ้นถ้าเกิดว่าเราคบกันแล้วมันแบบพากันทุลักทุเลเราก็อย่ามีเลยค่ะ
แต่
อืม
จริงๆหลักๆมันมาจากใครอะคะไอที่แบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยใครงอนใคร
ใครงอนใครเหรอคะ
ชีวิตทุลักทุเลเพราะอะไรคะเออ
งอนกันเองนี่แหละ
เรื่อง
<laughs> งอนกันไปงอนกันมาเนี่ยแหละค่ะ
เออ เออ แต่ว่า
อาจจะมีเรื่องการสื่อสารด้วยไอกับเขาเพราะว่ามันแบบภาษายังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่
ส อ่ะ แต่ status นี้มันโอเคใช่ไหมพี่ไอซ์เพราะว่ามันดูแบบอาจจะเวียนหัวนิดนึง
คลุมเครือหรอคลุมเครือหรอไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
<laughs> เออ เออ
มัน นั่นแหละก็อย่างที่บอกแหละวันไหนทะเลาะกันก็โสด
เออ
<laughs> วันไหนไม่ทะเลาะกันก็ไม่โสด
เอาเป็นว่าคือยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่ค่ะ
เออ
คือตอนนี้ก็โฟกัสเรื่องอื่นไปก่อนเขาก็โฟกัสเรื่องอื่นไปก่อน
อืม พี่ไอซ์มีโอกาสได้ปรับกันมากขึ้นกว่าเดิมจากเมื่อก่อนไหมคะกับตัวเรากับเขา
ปรับกันเยอะเลยค่ะปรับกันเยอะมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันยังไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะแล้วเวลาคนเราอ่ะ
อืม อืม
เหมือนถ้าเกิดเราเป็นคู่กันอ่ะ เรามีปัญหาเราจะรู้เลยว่าคนคนนั้นเขาดีกับเราหรือเขาจริงใจกับเราแค่ไหน
อืม
แล้วเราจะรู้เลยว่าคนรอบตัวเราอ่ะไม่ใช่แฟนนะหมายถึงว่าคนรอบตัวเพื่อนหรือว่าสังคมอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีปัญหาวันหนึ่งอ่ะเขาอยู่ข้างเราไหมอันนี้คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบชัดเจนแล้วพอละ
อืม อืมมันก็เคลียร์ไปได้หลายเปราะแล้วใช่ไหมครับพี่ไอซ์
สำหรับไอ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
ตอนนี้ไอให้ความสำคัญกับอะไรที่สุดอะคะในชีวิตเราเลยความรักงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ว่างาน
อืม
คือไม่มีงานอยู่ไม่ได้ ไม่มีผู้ชายอยู่ได้
<laughs>
แต่
เลิศ
ไม่มีงานอยู่ได้เพราะว่าเราทำงานเราหาเงินเลี้ยงตัวเองได้
เออ อืม
เออ
เราทำงานหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ทำไมเราจะต้องมีผู้ชายเข้าใจไหมเราเปย์ผู้ชายก็ได้
อืม
เออ
เปย์ก็ได้ไม่เป็นไรทำได้ทำได้ค่ะจ้างด้วยนะคะ <laughs> หนูจะตั้งใจทำงานค่ะ
เออ
ตอนนี้งานโอเคขึ้นหรือยังก่อนหน้านี้ที่โดนยกเลิกไปอะไรไปที่มีผลกระทบกับเราอะตอนนี้กลับมาหรือยัง
กลับมาแล้วค่ะกลับมาค่ะเริ่มกลับมาแล้วค่ะก็มีละครมีอะไรกลับมาค่ะ
อืม
ก็พร้อมลุยเต็มที่
พร้อมเต็มที่ค่ะจ้างด้วยนะคะ
เออ
พี่ไอซ์ล่าสุดก็เพิ่งเคียงข้างเขาในวันที่เขาสูญเสียคนในครอบครัวไป
<laughs>
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ผ่านมา
ก็
อืม
ยังมีเสียใจเป็นระยะระยะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะสูญเสียคุณแม่แต่ว่าก็
อืม อืม
เราก็คอยให้กำลังใจเขาเรื่อยๆเพราะว่าเราเข้าใจว่าการสูญเสียมันเป็นเรื่องที่แบบมันทำใจยาก
อืมไปเคียงข้างกันทางก่อนหน้านี้พี่ไอซ์ก็เขาก็เคียงข้างพี่ไอซ์
เขาก็เคียงข้างเรา
อืม
ในวันที่เราแย่
อืม
เราก็เคียงข้างเขาในวันที่เขาแย่
อืม
ค่ะ
เรียกว่า
ขอบคุณนะคะ
มีอะไรไหม
อ่ะพี่ไอซ์อัปเดตอีกนิดนึงเรื่องของคดีที่โรงงานตอนนี้เป็นอะไรยังไงแล้วครับ
ค่ะ คดีตอนนี้เหรอคะก็น่าจะอยู่ในสำนวนของเรื่องของการกำลังจะขึ้นว่าจะมีการส่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อืม อืม
จะมีการขึ้นศาลหรือไม่ขึ้นศาล
อืม
ใช่แต่ตอนนี้คือไอก็มีทนายเตรียมพร้อมแล้วแล้วก็
อืม
มีการยืนยันความบริสุทธิ์เต็มที่
อืม ในตัวพี่ไอซ์เองมีความกังวลใจหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องการฟ้องในครั้งนี้ไหมครับอืม
ไม่มีค่ะ